ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เย้ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม วันนี้ผมจะมาคุยกันว่าพอมาถึงที่มอนทรีออลแล้วเนี่ยควรจะทำอะไรก่อนดีครับ ซึ่งผมจะพูดในฐานะของคนที่มาทำงานนะครับ ตอนที่ผมมาที่นี่ใหม่ๆ ผมก็สับสน แล้วก็มีความกลัวเหมือนกันครับ เพราะมีเรื่องที่จะต้องทำในช่วงอาทิตย์แรกๆ เยอะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยผ่อนความกลัวให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังจะมาที่มอนทรีออลเป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนอื่นพอมาถึงที่มอนทรีออลแล้วเนี่ยครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำคือไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยครับ เพราะว่าจำเป็นในการสื่อสารและใช้ในการยืนยันตัวตนทางออนไลน์อะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น Airbnb ก็ต้องใช้เบอร์มือถือยืนยันตัวตนเวลาจองห้องครับสำคัญมากนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรายังหาห้องเช่าประจำไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ การเปิดเบอร์มือถือไม่ต้องใช้เอกสารอะไรมากครับ และไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์ ซิน หรือ Social Insurance Number ในการเปิด เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง Social Insurance Number ในภายหลังนะครับ ผู้ให้บริการมือถือหลักๆที่ผมเห็นก็จะมี videotron แล้วก็ Bell ครับ ที่ผมใช้เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญก่อนภาษีต่อเดือนได้ครับ ลองคุยกับพนักงานดูนะครับว่าเราต้องการจะใช้ Data ขนาดไหน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำโปรโมชั่นให้เองครับ สิ่งต่อไปที่ควรจะรีบทำคือเบอร์ ซิน หรือ Social Insurance Number นั่นเองครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นเบอร์ที่เราต้องใช้ในการเปิดบัญชีธนาคาร และใช้ในการเข้าถึงบริการต่างๆ ของทางราชการแคนาดาครับ เพื่อนๆสามารถไปทำ Social Insurance Number ได้ที่ Service Canada ในตึก Guy Faro Complex ได้เลยครับ ตอนไปทำให้พกใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit ตัวจริงไปด้วยนะครับ เขาจะไม่รับตัวที่ถ่ายเอกสารครับ ตึก Guy Faro Complex จะอยู่ใกล้ๆไชน่าทาวน์ครับ ทำ Social Insurance Number เสร็จก็หาข้าวทานได้เลยครับ ผมขอแอบแนะนำร้าน Cher Chili นะครับ ที่หน้าร้านมีป้ายพริกอันใหญ่ๆ เปิดประตูเข้าไปแล้วก็เดินลงใต้ดินครับ พอได้เบอร์ Social Insurance Number แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้ไปเปิดบัญชีธนาคารครับ ธนาคารหลักๆที่ผมเห็นก็จะมี RBC TD Scotiabank แล้วก็ BMO ครับ ส่วนตัวผมใช้ RBC นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ช่วงแรกๆเนี่ยครับ รายจ่ายอาจจะค่อนข้างเยอะ ซึ่งอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาเงินจากทางไทยมาใช้จ่ายสมทบก่อน วิธีหนึ่งที่ผมใช้ดึงเงินจากไทยนะครับ ก็คือใช้บัตร เอ ที เอ็ม จากธนาคารไทยนี่แหละครับ ถ้าบัตร เอ ที เอ็ม ของเรามีสัญลักษณ์ plus เราก็สามารถถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่แคนาดาที่มีตราสัญลักษณ์เดียวกันได้เลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วเรทแลกเปลี่ยนก็ค่อนข้างดีทีเดียว ถ้าต้องการเงินเพิ่มก็สามารถให้ทางบ้านโอนเข้าบัญชี เอ ที เอ็ม ที่ไทยได้เลยครับ แล้วเราก็ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่แคนาดาเอา ดีมากๆเลยละครับ เวลาฉุกเฉิน แล้วพอเปิดบัญชีธนาคารแล้วลองถามถามพนักงานธนาคารดูนะครับว่าเราสามารถทำบัตรเครดิตได้เลยไหม หรือว่าเราขาดคุณสมบัติอะไรในการทำบัตรเครดิต ยิ่งเราทำบัตรเครดิตที่นี่ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับ นอกจากจะสะดวกในการใช้จ่ายแล้วก็ยังสามารถใช้ในเวลาฉุกเฉินได้ด้วยครับ อย่างเช่นตอนที่เวลาที่เราจะต้องเข้าพักที่โรงแรม ที่ผมเจอเขาก็จะรับแค่บัตรเครดิตเท่านั้นครับ เขาจะไม่รับบัตรเดบิตหรือว่าเงินสด และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือเรื่องคะแนนบัตรเครดิตหรือ credit score นั่นเองครับ ซึ่งเป็นคะแนนประเมินความสามารถในการชำระหนี้บัตรเครดิตของเรา เป็นคะแนนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เวลากู้เงินกับทางธนาคาร เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีความคิดที่จะลงหลักปักฐานที่แคนาดา ก็ควรที่จะรีบทำบัตรเครดิตตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อสะสมคะแนนในส่วนนี้ครับ เพื่ออนาคตเพื่อนๆต้องการจะซื้อบ้านจะได้ไม่มีปัญหาในการกู้เงินครับผมก็ไม่ค่อยรู้ทริคในการเพิ่มคะแนนบัตรเครดิตอย่างเร็วๆนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วคะแนนจะเพิ่มเมื่อเราจ่ายบัตรเครดิตครบตรงเวลาและสม่ำเสมอครับ และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเราต้องไปทำ RAMQ หรือบัตรสุขภาพของทางรัฐคิวเบกนั่นเองครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่จะทำ RAMQ ครั้งแรกเนี่ยสามารถทำทางออนไลน์หรือไปรษณีย์ได้เลยไหม เพื่อนๆสามารถเช็คดูได้ที่ ramq dot gouv dot q c dot ca ได้เลยครับถ้าเพื่อนๆจะต้องไปทำ RAMQ ด้วยตัวเองที่สำนักงาน ก็ขอแนะนำว่าให้ไปแต่เช้าๆนะครับ เพราะถ้าเราไปสายบางทีเขาก็จะตัดคิวแล้วล่ะครับ เราก็จะไปเสียเวลาเปล่า พอเราทำครั้งแรกได้ เวลาต่อก็สามารถทำทางออนไลน์บวกไปรษณีย์ได้แล้วล่ะครับ พอเราทำ RAMQ เสร็จเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเดือนสองเดือน เขาก็จะส่งบัตรมาที่ที่อยู่ของเราครับ ซึ่งตอนที่เรารอบัตร RAMQ นะครับ เราก็จะไม่มีอะไรมาคุ้มครองสุขภาพของเราเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำให้ซื้อประกันระยะสั้นของที่นี่ระหว่างรอไปก่อนครับผมจะไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับ เพราะก่อนที่จะมาที่นี่ผมก็ซื้อประกันจากไทยเผื่อไว้ก่อนแล้วล่ะครับ เอาละครับ และนั่นเป็นทุกอย่างที่ผมอยากจะพูดในวันนี้แล้วล่ะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำเมื่อเรามาถึงที่มอนทรีออลใหม่ๆก็คือเราต้องหาห้องเช่าครับ ซึ่งผมก็ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับห้องเช่าที่มอนทรีออลไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมหรือหัวข้อที่อยากให้ผมพูดถึง เพื่อนๆก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ birdiecg dot inbox at gmail dot com นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ